ซึ่งมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือก็เรียกกันว่าสั้นๆก็คือ ABAC
อืม
ABAC ก็จะอยู่นะคะหลังรามปีหนึ่งก็เรียนบางนาอะไรกันไปนะคะก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ขับรถหรูกันเยอะมากเลยโรงอาหารนี่ก็คือแบบว่า
ค่ะ
ยิ่งกว่า food court อีกค่ะอลังการอาราเล่แล้วมีบันไดเลื่อนด้วยนะคะคือใครที่เรียนมหาลัยนี้พอมาเห็นมหาลัยที่คนอื่นเรียนกันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เธอเรียนอะไรกันน่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไฮโซ
หรอไม่เคยไปเลยล่ะ อืม อืม
ดาราลูกคนรวย
ก็คนมีเงินนะนะ
นะคะแต่ว่าต้องเก่งภาษาอังกฤษด้วยเพราะว่ามีเงินแต่ไม่เก่งก็ไม่ต้องคิดฝันจะไปเรียนเพราะว่าเขาเรียนตำราอังกฤษหมดเลยไม่มีตำราไทย
อืม ค่ะ เออ
นะคะเมื่อวานก็ดีใจก็คือเรียนยากหน่อยเพราะว่าขนาดคนที่ไม่เคยอ่านหนังสือนะแบบเพื่อนปุ๋ยที่สนิทสนมกันนะเหมือนพวกปุ๋ยเลยคืออ่านเฉพาะตอนสอบ
อืม
พอสอบค่อยมาอ่านแต่พอเวลาไปเรียน
อืม
A-BAC ปุ๊บอ่านหนังสือทุกอาทิตย์เพราะว่าถ้าอ่านก็คือตามเขาไม่ทันแล้วก็จะมีเป็นเหมือนแบบ
อืม ค่ะ
intensive course เรียนก่อนที่จะไปเข้าเรียนจริงเพราะไม่งั้นตามไม่ทันเธออย่างเราเรียนพวกมหาลัยรัฐธรรมดาเราก็
อืม เหมือนพิเศษอ่ะ อืม
ขยันหน่อยตั้งใจหน่อยก็เรียนจบแล้วแต่คนเรียน
อืม
A-BAC กับเธอมันต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนทั่วไปขึ้นไปอีก step หนึ่งอีกนะคะก็เลยต้องดีใจกับพวกบรรดาดารานะคะที่ทำงานด้วยเรียนด้วยแล้วก็จบตามเกณฑ์ด้วยหรือบางคนไม่ตามเกณฑ์ก็คือช้ากว่าเพื่อนแค่ปีนึงซึ่งไม่น่าเกลียด
ค่ะ อืม อืม
นะคะเมื่อวานมีใครกันบ้างซึ่งเมื่อวานพี่แจ็คก็ไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กับการพิธีประสาทปริญญาบัตรนะคะถ้าเราจบก็คือพระราชทานปริญญาบัตรอันนี้ประสาทปริญญาบัตรก็คือรับกับอธิการบดี
ค่ะ
นะคะงานนี้ก็มีผู้เป็นบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญก็เมื่อวานมีญาติพี่น้องเพื่อนในวงการบันเทิงมากันเยอะแยะมากมายประมาณ6คนด้วยกันมหาวิทยาลัยนี้เมื่อวานคนแรกมิน พีชญา
ค่ะ
นะคะมิน พีชญาของเราก็จบการศึกษาแบบจะเป็นจะตายเลยนะคะ คือเรียนด้วยทำงานด้วยเธอเข้าใจไหม
ใช่แล้วงานเยอะด้วย
ใช่
อืม
1งานเยอะ2เป็นนางเอกชื่อดังเวลาก็ไม่ค่อยมีอีเวนต์ก็ต้องออก ก่อนหน้านี้ปุ๋ยเคยเอาภาพที่เขาอ่านหนังสือเยอะแยะมากมายในอินสตาแกรมมาให้ใส่แว่นหนาตำราเต็มมีเครื่องคิดเลขอลังการก็เมื่อวานจบแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับปริญญาตรีคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจด้วยนะคะคือ Art Business English นะคะซึ่งมิน
อืม อืม
พีชญาจบมาต่อมาอีกหนึ่งอันนี้มิน พีชญาเล่ามินไปเลยละกันสำหรับมิน พีชญานะคะเมื่อวานก็จบปริญญาตรีที่บอกกันไปแล้วก็รับรางวัล ปริญญาเมื่อวานก็มีญาติพี่น้องอะไรเขามาร่วมงานกันเยอะมากมิน พีชญาก็รู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะถ่ายทอดความรู้สึกอะไรออกไปในอินสตาแกรมตัวเองละกัน
อืม
ก็ได้โพสต์ภาพภาพหนึ่งลงไปในอินสตาแกรมนะคะแล้วก็มีข้อความพูดถึง การรับปริญญาในครั้งนี้นะคะก็เขียนยาวพอสมควรนะอันนี้ในหอประชุมเขาเขียนว่าในที่สุดก็ได้กระดาษใบนี้มาสักทีหลายคนอาจถามว่าแค่กระดาษใบเดียวมันจะอะไรกันนักหนานะคนถามแค่รับปริญญาบางคนเขาไม่รับด้วยนะเรียนจบแล้วไม่รับไง
อืม ค่ะใช่ใช่
นะคะมินก็บอกว่าหลายคนอาจจะถามว่าแค่กระดาษใบเดียวมันจะอะไรกันนักหนา สำหรับมินแล้วทุกครั้งที่มินเห็นปริญญาใบนี้ก็คงจะเห็นภาพการอ่านหนังสือที่แสนทรมาน พ้องไปกับการทำงานอย่างหนัก น้ำตาของความท้อแท้ ความอดทน และต้องมีวินัยมากๆ บ่อยครั้งที่สถานการณ์มักจะบังคับให้เราต้องเลือกอย่างและเสียอย่าง และจัดการกับปัญหาในทุกๆวัน ณ วันนี้มินได้อะไรมากกว่าปริญญาบัตรในมือของมิน ขอบคุณทุกความเหนื่อยยาก ความลำบาก และทุกปัญหาที่เป็นแบบฝึกหัดให้ได้เรียนรู้ สิ้นสุดลงสักทีกับการต่อสู้กับตัวเอง ต่อไปคงเป็นก้าวแรกของชีวิตให้ได้เรียนรู้ต่อไป ขอบคุณครับนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเดินหน้าทำงานในวงการบันเทิงแบบเต็มที่นะ
แบบเต็มที่
เพราะว่าตอนนั้นเรียนแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
พูดง่ายคือพะวงหน้าพะวงหลังอะ
คือคนเป็นดาราพอเรียนจบแล้วเขารู้สึกว่าเขาโล่งแล้วเขาทำงานได้แบบ
ใช่เพราะว่า
เต็มอ่ะ
ถ้าจะทำงานโดยที่ไม่เรียนมันก็ไม่ได้
ก็ใช่ไง
มันต้องควบคู่กันไปแต่พอเรียนจบแล้ว
โล่งเนาะ
ถ้าจะต่อก็ค่อยว่ากันแต่ว่าอย่างน้อยก็ขอให้มีปริญญาตรีอยู่ในมือก่อนอะไร
ใช่เอาอะไรขนาดเราไม่ได้เป็นดาราเราเรียนจบเรายังโล่งเลย <laughs> เอาพูดจริงเธออุ๊ยคนจะจบนี่มันโล่งหมดเลยอย่างมากปีอ่ะปริญญาโททำ thesis นะปริญญาตรีทำวิจัยทำ research ขึ้นมาโหแล้วแบบ
อืม ใช่ พอใกล้จบมันจะรู้สึกท้อไปหมด
ถูกไหม
เออ
ปริญญาตรีทำ research กว่าจะทำแบบสอบถามได้กว่าจะไปทำอะไรตาราง SPSS ตารางโอ้โหแปลคือ เรียนจบก็โล่งเหมือนกันนะไม่ต้องเป็นดาราหรอกเพราะฉะนั้นคนเป็นดาราคือโล่งกว่าเราเพราะเขาจะได้ทำงานเต็มที่นะ
อืม ใช่ ใช่นะคะ
อ่ะเดี๋ยวลองไปฟังเขาดูสาวมิน พีชญาเมื่อวานพี่แจ็คก็ไปสัมภาษณ์มาเก็บหมดเลยเมื่อวานใครเป็นดาราไปรับที่ ABAC ก็สัมภาษณ์มารวดเดียวนะคะอ่ะมิน
อืม
พีชญาของเราก็ใส่คลุยคลิปสีม่วงนะคะอ่ะ Business English นะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกัน
ห่วงอืม
สวัสดีค่ะ Congratulations to you
สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณ
จบแล้วโอ้โห
ค่ะ จบสักที
เป็นไงคะใบปริญญาได้มาด้วยน้ำตาเบาๆ
<laughs> ได้มาด้วยความ หยาดเหงื่อ่ค่ะ
นี
นี
เป็น่ไงบ้างคะเห็นลงอินสตาแกรมบอกว่ากว่าจะได้มาเนี่ยเรียนไปทำงานไป่
ใช ใช่เพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนที่มินเข้า ABAC เนี่ยมินเข้า ABAC ก่อนที่จะเข้าวงการไงคือไม่ทันคิดว่าจะได้เข้าวงการ
อ่า
แล้วก็มีโอกาสได้เข้าวงการแล้วก็เลยหนักทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงานด้วยค่ะ แต่ก็ไม่เคยคิดจะออกก็ยังสู้ต่อไปค่ะ
ค่ะความปลื้มปิติเป็นไงบ้างคะตอนที่แบบรับ
น้ำตาจะไหลค่ะ <laughs> คือน้ำตาคลอเลยตอนนั้นแต่ว่าแบบพยายามแบบ
ค่ะ
ทำให้เป็นเรื่องความสุขไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าวันนี้เป็นบัณฑิตที่น่ารักที่สุด
แล้วคะ
บอกว่าแบบกำลังใจเยอะมากดีใจ่ด้วย
ใช วันนี้แฟนคลับก็มาให้กำลังใจค่ะ ทั้งจากไทยจากจีนเวียดนามด้วยค่ะ
เพื่อนขอนแก่นก็มา
ใช่เพื่อนขอนแก่นก็มาญาติญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆในวงการค่ะผู้กำกับแล้วก็ค่ายช่อง
ค่ะ มากันหมดทั้งวงการ
มากันหมดค่ะ ก็เป็นวันที่มินดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจากใจจริง ๆ ค่ะ
ค่ะเพื่อนดารามีใครบ้างคะ
เพื่อนดารามีปุ๊กลุกแล้วก็เดี๋ยวจะมีแต้วแต้วมาแต้วแล้วก็
มีพี่มิ้นมีอะไรก็เต็มไปหมดเลย
ใช่มีหลายคนพี่เบนซ์ปุณยาพร
ค่ะ
พี่เมื่อกี้พี่ต้นก็โทรมาบอกว่ารถติดอยู่อโศกค่ะใช่ก็เลยเดี๋ยวไปตอนเย็นแทน
อ่า
แล้วก็มีพี่ฝ้ายทิชานันท์แล้วก็มีเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ ขอโทษถ้ากล่าวไม่หมดนะคะ
มีของรางวัลให้ตัวเองไหมคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ให้
ก็ยังไม่ได้มี plan อะไรนะคะก็ปีนี้ก็ซื้อบ้านกับคุณพ่อค่ะช่วยกันซื้อค่ะก็คงจะแต่งบ้าน
หลังใหญ่โตกรุงเทพมหานคร
<laughs> ไม่ละค่ะก็ ใช้ได้
บ้านหลังใหม่ใช่ไหมคะน้องมิน
ใช่ค่ะบ้านหลังใหม่
ค่ะตั้งใจว่าน้ำพักน้ำแรง
ใช่ค่ะก็ตั้งใจว่าอยากมีอะไรในบ้านก็จะมีให้หมดเลยเพราะว่าเราเป็นคนติดบ้านแล้วก็บ้านก็คือที่ที่ดีที่สุดสำหรับมินค่ะ
ค่ะเมื่อวานเจอพี่บอยพี่บอยฝากมา congrats ด้วย
อ๋อได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะได้คุยกันไหมคะว่าจะมาลงมารับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันตั้งแต่อยู่อังกฤษนู่นค่ะใช่ก็บอกพี่บอยก็ยินดีตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะ
ค่ะ เนาะค่ะแต่เรื่องไปอังกฤษนี่คือไปทำงานเนาะ
ใช่ ไปทำงานค่ะไอพี่บอยไปทำงานส่วนมินไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะแต่ว่าไปเจอกัน
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ
ค่ะแฟนๆฝากมา congrats ด้วยพูดถึงแฟนๆหน่อยค่ะวันนี้บางคนอาจจะมาไม่ได้
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทีวีพูเนาะที่ฝากมา
เย้
congratulation กับมินนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนปีนี้ก็มีละครที่รออยู่
ใช่ค่ะแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยค่ะละครปีนี้ก็จะมีล่ารักสุดขอบฟ้านะคะแล้วก็มีภาพยนตร์ของ
ค่ะ
M39 ค่ะชื่อความลับนางมารร้ายค่ะเรื่องนี้ก็เล่นกับอเล็กธีรเดช
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะรอดู
ได้ค่ะ
ค่ะดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่แจ
ขอบคุณค่ะ
คขอบคุณค่ะ
ได้กินชุยค่ะ
กล้องนี้ด้วยครับ ภาพครับ1 2 3
การหน่อย
เชิญค่ะเชิญ
ก็จะมีเหล่าบรรดาแฟนคลับ แล้วก็เหล่าบรรดาเพื่อนนักแสดงทางช่อง 7นะคะ
ใช่
แต่ว่าจะมีของน้องแต้วด้วยนะคะ คือเป็นเพื่อนกันแต่ว่าต่างช่อง
ก็สนิทกันนะตัวเล็กๆก็เหมาะกันดีเป็นเพื่อนกันนะ
ใช่ เพราะหน้าคล้ายกันนะบางมุม
นอกเหนือจากมิน พีชญาก็ยังมีดาราอีกหลายคนเมื่อวานที่รับปริญญานะคะก็จะมีสาวเบเบ้ทันชนกที่เราจำได้นะสำหรับเบเบ้จบปริญญาตรีปีเดียวกับหลังปุ๋ยแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็มาจบปริญญาโทนะคะคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดที่ ABAC เหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่เรียนเก่งตั้งแต่ป.ตรีก็เกียรตินิยมเรียนปริญญาโทก็คว้าเกียรตินิยมอันดับ1เหมือนกันนะคะได้เกรดเฉลี่ย 3.97 แล้วก็เบเบ้ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยจะไปเป็นอาจารย์สอนที่ ABAC ไปเลยจบ ABAC แล้วพอจบป.โทเป็นอาจารย์ได้แล้วไงก็เดี๋ยวจะเป็นอาจารย์สอนที่ ABAC ไป
หรอ เพราะว่าเก่งด้วยไงคือเก่งด้วย
เก่งเก่งเก่งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เรียนป.ตรีนะคะต่อมาอีกคนนึงหนุ่มบอมธนินนะสูตรหล่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพก็เมื่อวานจบปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจ Apple นะคะ Apple แฟนคุณฟุกซีควินนะคะเมื่อวานก็จบปริญญาตรีใช่คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดนะคะคุณแบงค์ซีควินนะคะเพื่อนกันเลยกับคุณฟุกนะฟุกก็คือไปทั้ง
คุณแอปเปิลสีเสงียน
Apple และไปทั้งแบงค์ด้วยเมื่อวานแบงค์จบคณะบริหารธุรกิจเหมือนกันแล้วคนสุดท้ายคือคุณเบสวงอีโนอีโวนายนะอันนี้ก็จบป.ตรีคณะสถาปัตยกรรมจาก ABAC นะคะเมื่อวานว่ากันไปก็ประมาณ6คนนะที่เมื่อวานได้ไปสัมภาษณ์กันสำหรับเมื่อวานที่ ศูนย์สิริกิติ์นะคะ
นะคะอ่ะก็เมื่อวานนี้พี่แจ็คก็อาจจะเก็บทั้งหมดเลยเมื่อวานก็ถือว่าดาราเยอะนะเยอะอยู่เหมือนกันใช่นะคะแต่ช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมีหน้าอกหน้าใจที่